กาบอทำถึงมาก ไม่เคยเห็นมาก่อน AI ในไดร์เป่าผมมีด้วยเหรอ
AI ในไดร์เป่าผมก็มีเหรอทุกคนคะเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเพื่อนๆนี่คือไดร์เป่าผมนะคะ ที่มีระบบ AI ตรวจจับความร้อนค่ะ เมื่อไหร่นะคะที่เราจู้ลงมาสมมติว่านี่เป็นจากหนังศีรษะนะ จู้ลงมาใกล้ๆเขาจะลดอุณหภูมิลงค่ะทำให้ไม่ร้อนจัดนะคะ ไม่ร้อนหนังศีรษะจนเกินไป เฮ้ยพอยื่นออกมานะคะ ก็จะเพิ่มอุณหภูมิค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ตรวจจับด้วยระบบ AI เลิศไม่ไหวจากกาบอค่ะทุกคนรุ่นใหม่ของกาบอเลย
ฟังก์ชันคือล้ำไม่ไหวในความไฮเทคทันสมัยนี่ต้องยกให้เขาเลยค่ะ กาบอค่ะทุกคน น้องเป็นไดร์เป่าผมความเร็วสูงค่ะ ผมแห้งไว ผมไม่พันกัน ที่สำคัญนะคะ ควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะด้วยระบบ AI ทุกคน ปกป้องเส้นผมจากความร้อนสูงเกินไปนั่นเอง แล้วดูทำสีค่ะ สีเหลืองใจละลายมากทุกคน ตัวนี้นะคะ ทั้งสวยทั้งได้มาตรฐาน นี่ค่ะ ตรงด้ามจับนะคะ จะมีหมายเลขมอกนะคะ แล้วก็สเปคของตัวเครื่องค่ะ
ลอยไปไหนต่อไหนแล้วคือจะบอกว่าลมน้องแรงมากจริงๆ ทุกคนดูสิคะ เห็นไหมนี่เดียว <laughs> ของจริงโอ้ กาบอคือทำถึงมาก คุณภาพคือเลิศไม่ไหวทุกคน แล้วราคาก็ไม่ได้แรงด้วยค่ะ แถมเพื่อนๆพี่ๆได้เป็นรุ่นใหม่รุ่น AI ตัวนี้ บอกเลยว่าน่าใช้มากนะคะ จิ้มพิกัดกันนะกาบอไทยแลนด์ส่งให้ทุกบ้านฟรีด้วย รับประกันให้ถึง 1 ปีนะคะ มีปัญหาเนี่ยคือเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องรอซ่อมเลยนะทุกคนนะคะ วันนี้แอปไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ